จะดีเหรอ ไม่กันโคโปไม่กันน้ำ อุ้ย ไม่ทัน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  ขอขอจับหน่อย โอ้ยนุ่มอยู่เลย แสบตาผมอยู่บนจุดสูงสุด นี่ครับคือบรรยากาศรอบๆของห้วยตึงเฒ่า อันนี้จะเป็นซุ้มครับ อันนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นมีปลาปลาอะไรไม่รู้ คล้ายๆปลานิลล่ะ <laughs> ชิลชิลมาก มันก็จะคล้ายๆล่องแพบ้านเราแหละแต่มันไม่ได้อยู่กลางน้ำ อันนี้มันจะเป็นซุ้มติด อยู่แถวริมๆ แต่ถ้าเป็นแบบ ล่องแพลอยไปตรงแถวกลางๆมันจะเป็นอะไรที่โคตรชิลมากเลย เขาน่าจะทำเป็นล่องแพเนาะ แต่เขาทำเป็นติดติด ติดริม คิดถึงล่องแพบ้านเราจัง แต่บรรยากาศดีมากเลยครับ ผมลืมแนะนำตัวครับ ผมอินดี้ซองก้าครับวันนี้ก็ได้มาห้วยตึงเฒ่าเป็นรอบที่สอง มารอบแรกไม่ปลื้มครับเมารถวินหัว ไม่รู้ว่าห้วยตึงเฒ่าก็มีแบบนี้ด้วย
มีอะไร
มีแบบที่นั่งแบบนี้แต่รอบแรกไม่ได้มองไงเพราะเมาหัวไง
มีดิ
เออ มีแต่หลับตาอย่างเดียว คือไม่ได้มองอะไรเลยแบบนอนอย่างเดียวนะ เพิ่งรู้เพิ่งรู้ แต่ถ้ามันทำเป็นล่องแพลอยไปตรงนั้นมันจะดีมากเลย เห็นปลาไหมเห็นปลาไหม คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มาก แต่ถ้า เอาจริงๆอยากให้ทำเป็นล่องแพมากเลย อันนี้ปลาทับทิมเด้อครับบ่แม่นปลานิลเด้อเนี่ย แต่ก็คิดฮอดปลานิลอยู่ ข้าวผัดข้าวผัดเชียงใหม่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ ของอีสานจะเป็นสีเทาๆครับ ตำบักหุ่งเชียงของเชียงใหม่จะเป็นเส้นใหญ่ส่วนอยู่อีสานเป็นเส้นเล็กนะครับ อันนี้ยำนะครับ อันอยู่อีสานจะเรียกว่าคนละยำครับ อยู่
คนละอย่าง
เออ
ยำเดียวกันไม่ใช่เหรอ
<laughs> ชื่อร้านอันนั้นชื่อร้านคนละยำเอออันนี้อะไรต้มยำครับต้มแซ่บครับแซ่บหลายครับ
ยังไม่ได้กินเลยมึงรู้เลย
เออ เอาแซ่บไว้ก่อนแซ่บไว้ก่อนครับแซ่บไว้ก่อนครับ อะไรครับ อันนี้น้ำน้ำโค้กของเชียงใหม่จะเป็นแบบนี้ครับ
น้ำเปล่า
<laughs> ส่วนสีดำๆเป็นน้ำเปล่านะครับ เออกวนตีน อันนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้ถ่ายถ่ายให้ดูครับ
ด่ากูเมื่อกี้
เดี๋ยวไม่ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากมาเที่ยวเดี๋ยวจะพาเที่ยวครับ มีโอกาสเดี๋ยวพาเที่ยว โอเคให้ดูกัน
จำทางได้เหรอ
ก็
มันต้องแบบไม่
จีพีเอสจี พี เอส
เออ
เออ
กูหัวเราะกัน
บรรยากาศก็เหมือนล่องแพบ้านบ้านเฮาแหละ อืม อร่อยที่สุด
เอาไว้นั่นเลย
น้ำจิ้ม
น้ำอะไรนะ จิ้ม
อืม ข้าวผัดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เปลี่ยนก็ขวดน้ำส้ม
อันนี้อะไร
แบบ คำพูดมึงได้นะแต่แบบมึงไม่ได้อารมณ์เลยข้าวผัดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม เฉยๆอะ อืม ปลานิล เออ ปลาทับทิม ท่านผู้ชมครับ อยากจะบอกว่าที่นี่มีดนตรีสดด้วยนะครับ จะอยู่ซุ้มข้างหลังเรานะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ สนุกมากนะ อ๋อ ดนตรีสด ดนตรีสด ขอโค้กหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ให้เขาด้วย
ชิลมากครับ ดู โอ้ย อย่าพิง อย่าพิง ดูลิงครับ ดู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 ปลา
โปกันน้ำแบบ
กัน
ลองทำตกน้ำ
จะดีเหรอ
กันน้ำอยู่ใช่ไหม
ไม่กันโคโปไม่กันน้ำ
ที่
เรียกปลายังไงดีวะ ถ่ายรูปเนี่ย
เฮ้ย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  สวัสดีครับผมอินดี้ซองก้า
เออนี่คืออัดแล้ว
อ่านแล้วอ่านแล้ว
แต่มุมกล้องมันกว้างอยู่เนาะ
ตี มันก็ชัดอยู่แล้ว
เดี๋ยวดูดิ อุ้ยตกน้ำเนาะ
ปลาไปกินแล้วอยาก เข้าไปอยู่ในท้องปลาทำ ใครขี้อ่ะ
ไปเลย
เอาไปว่าไง
นี่ครับสภาพหลังกินเสร็จนะครับ
มีแต่
เรียบร้อยครับผม
แป้ง
เละ เละ
เออแต่กล้องสวยเนาะโกโบอ่ะ
ดูดิ
กว้างมุมอะ
ห้าพัน
มีแต่ เรียกคนนี้ห้าพัน
นี่ราคามือหนึ่งเลยเหรอวะห้าพัน
ไม่ก็มือสองไงมันใช้
มือหนึ่งเท่าไหร่อะเฮ้ยมันอ่านอยู่แต่ว่ามันดำ
เออมันเป็นยังไง
จ้ะ
สัมผัสได้
สัมผัสได้ดิ
เอามามาไหม
ทำอินเสิร์ต
เพลงนี้ให้มันเข้ากับเพลงนี้กัน
เกือบ
แป้งไม่แต่งเนาะ
ใช่เอาสลิปแดงก่อน
ไปขโมยลิปเพิ่มมาเสร็จลืมกิ๊บไว้ที่หอเพื่อนอีกจริง
ขอถ่ายรูปสักแป๊บนึงนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูลิงยักษ์กันนะครับดูบรรยากาศ สวย จะพาไปดูลิงยักษ์ที่แบบ แบบไม่สามารถที่จะจับได้เลยครับเพราะว่ามันยักษ์จริงๆเขาบอกว่าอันตรายครับเวลาเข้าไปใกล้มัน อันนี้ครัวสันกำแพงสี่ โอเค
เออเนี่ยคนนี้ออกไง
เออ วิวดีมาก สวยมาก ดู นี่ไง เห็นเห็นลิงยักษ์ เออไม่ใช่ดิตัวอะไรก็ไม่รู้ มา แต่มาแบบไม่มีความสุขรอบก่อนนะสวยมากเลยทุ่งหญ้า นั่นไง เฮ้ย นี่เจออัมบอด้วย
อันบอกอะไร
แกะแพทแกะแพท อันนี้คือแกะแพทนะครับแกะแพท ทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ยจะเอาผัก จะเอาผักให้มันกิน
แกะแพทนะครับ ให้ได้อยู่ครับ
เอาตรงไปให้กินสิ
โอ้ย เอาเอา เอาตรงไปให้กินเหรอ
ให้ตัวนี้กิน
ให้ลูกมันกินมันเหมือนตุ๊กตาไงวะ
โอ้ยดึงไปหมดเลยโอ้ย
จับได้ไหมนิดนึง
ไม่ใช่ไหม
ให้อาหารแกะแพทนะครับแกะแพะแกะแพะ ไม่ใช่แกะแพทนะครับ อันนั้นมันเป็นข้อสอบเข้ามหาลัยครับ ดูดิ เหมือนตุ๊กตาไหม
แล้วเราไม่ต้องซื้อยาให้มันอ่ะ
เออ มามามา นี่ เออดีมากลูก เมียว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  อืม เอาเอาอีกเอาอีกอืมโอ้อร่อย กัดไหมวะ ไม่กัดหรอก ไม่กล้าจับ
อ่ะโยโยโย
กลัวมันกัดนะ เอ๊ะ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  ดู ฮัลโหล นี่เนี่ย อ้ำอ้ำแซ่บหลาย ขอจับหน่อย โอ้ นุ่มอยู่เลย นุ่มนุ่ม
อุ้ย
ฮะ
เจโคตรนุ่มอ่ะ
เคยอยู่
หมดเซียนหมดเซียนตาเป็นสี่เหลี่ยม
นุ่มอ่ะ
<laughs>
นะตาเป็นสี่เหลี่ยม
ตาสี่เหลี่ยมจ้า
แบบหนามากอ่ะเธอหนาวไหมเนี่ยหนาวไปไหม
เฮ้ยทำไมตาเป็นสี่เหลี่ยมวะ
ก็เพราะไม่เป็นวงกลมไง
สี่เหลี่ยม เออตาเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
สี่เหลี่ยม
มึงเอามาล่อดิ
เออ โอ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงที่ หุ่น อะไรวะ ลานหุ่นฟางคิงคองยักษ์แล้วครับ ดูครับ มีหลาย ตัวเลย มีฮอด สิงห์ช้างกวางกวาง กวางคิงคองนู่นสามตัวอยู่นู่น มีอะไรมากมายเยอะแยะ ทุ่งข้าวสวยงาม เดี๋ยวขอขอถ่ายขอถ่ายหน่อยรอบที่สอง นะ โอเค นี่จะเป็น ลานหุ่นฟางคิงคองยักษ์นะครับ ทุ่งนาโคตรสวยเลย ดูดูดู สวยมากใช่เลย อันนี้จะเป็นช้างเป็น กวางคิงคอง แป๊บนึงผมจะให้ไปดูใกล้ แต่ก็ร้อนนะครับดู ผมจำได้ว่าผมมานั่งเออไม่ใช่มานอนเมารถอยู่แถวซุ้มนี่แหละ นี่ แต่มันก็เป็นอะไรที่ร้อนนะครับร้อนร้อน อันนี้จะเป็นกวาง เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆบรรยากาศ อันนี้อะไรไม่รู้กำลังสร้างใหม่ มีหุ่นไล่กา มีอะไร ผมมานอนเมาหัว อยู่แถวนี้แหละรอบแรกที่มา แต่รอบนี้ขอแบบ มาเดินดูก่อน ขอแบบเที่ยวเต็มที่หน่อย ร้อนครับ ร้อนจริงๆ ร้อนมาก ในที่สุดเราก็มาถึงห้วยตึงเฒ่าแบบมีความสุขแล้วครับ รอบที่สอง ดูดูดูคิงคองสามตัว นี่ ร้อนร้อน ดูดิ เดี๋ยวจะพาขึ้นสะพานไม้ไผ่โอ้ยโอ้ดูดิ โคตรสวย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหมดเลย รอบนี้ รอบที่แล้วคือแบบเมารถนะครับ ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรมีแต่นอน เนี่ย สวยครับ แต่ก็ร้อนครับตอนนี้ สวยสวยจริงๆดู โอเค ผมลงกัน ก็น่าจะไม่มีอะไรมากหรอก แต่อยากให้ดูเฉยๆอันนี้จะเป็นอะไรวะ แรดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใช่แรดไหม ไม่รู้นะ ดูทุ่ง ทุ่งหญ้า ทุ่ง ไม่ใช่ ทุ่งนา เออ หญ้านาอะไรก็ว่าไปแหละ ดูดิ อยู่ตรงนั้นรอบๆ อันนี้เป็นนกยุง เป็นอะไรก็ว่าไป เฮ้ย ร้อนหอบแล้ว เริ่มร้อนแล้วครับ กวาง ช้าง โอ๊ย ร้อนแล้วครับ ร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนจริงๆแล้วครับ นี่แหละครับ ห้วยตึงเฒ่า ใครอยากมาก็มาได้เลยครับ บรรยากาศคือแบบสวย มีแพ มีอะไรให้นั่ง แต่ตรงนี้อาจจะร้อนไปหน่อย แต่วิวโคตรสวยเลยบอกจริงๆเลย วิวสวยมาก ผมชอบ ชอบที่สุด โอเค อ่ะ แค่นี้แหละ เหนื่อยละ ร้อนละ พาดูแค่นี้แหละ เออ อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ แบบท่องเที่ยวหรืออะไรนี่แหละ อันนี้จะเป็นรถ รถขี่ดูบรรยากาศรอบๆคล้ายๆสวนสัตว์สวนสัตว์นั่นแหละ
กับรถรางนั่งฟรีนะครับไปชม ทุ่งหญ้าเลี้ยงแกะไปนั่งหุ่นฟางแกะสูงสี่เมตรแล้วก็ไปสัมผัสกับแกะชีวิตจริงมีฝูงเป็นร้อยแกะน้อยแกะใหญ่ก็มีนะครับไปป้อนอาหารแกะ
นั่งฟรี เออ
หลังจากที่ลานคิงคองคุณเขาเจ้าป่าที่ถ่ายภาพเสร็จเรียนเชิญนั่งรถรางไปนั่งฟรีอยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวรถรางก็จะกลับมาจอดที่เดิมแล้วก็เที่ยวต่อไปก็เรียนเชิญครับผม
แกะน้อยแกะใหญ่ก็มี สวยสวยจริงๆแต่ก็ร้อน วิวโคตรสวย นั่งไหม ไป
มันนั่งฟรีไปไปไปนั่งรถรางไป
ไป
ยังยังยังเฮ้ยเฮ้ยไปไปนั่งรถรางไป
ไปไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
เฮ้ยยังไม่เต็มพี่เมื่อกี้ผมว่าฟรีเนี่ย
ฟรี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 
ฟรีฟรี ไม่ทัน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 
มีที่นั่งไหม
มีที่นั่งไหม นั่งหน้าเหรอ นั่ง ขอนั่งขอบขอบจะถ่าย
ดีนั่งหน้าหน่อยนั่งหน่อย นั่งคนขับเลย
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้ได้พี่เขาบอกได้
โอเค โอเคครับตอนนี้เราจะอยู่บนรถแล้ว โอ้ ครับสวยครับ ได้เที่ยวแบบสมใจแล้วรอบนี้ ร้อนร้อนร้อนจริงๆรอบนี้ได้นั่งรถ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หุ่นฟางแกะแม่ลูกตรงไป ดูดิ ร้อนร้อนร้อนจริงร้อนจริง ผมไม่มีอะไรจะพูดหรอก แต่ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่เท่าไหร่ แต่ก็มาเป็นรอบที่สองรอบนี้จะพาเที่ยวให้สุดๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรวะหุ่นฟางแกะแม่ลูกนะครับ ร้อนจริงร้อนจริง ลงไปถ่ายรูปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพา เดินชม นี่ถ่ายรูปแล้วครับถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าผมมาไม่ถึงห้วยตึงเฒ่า นี่ครับคือห้วยตึงเฒ่าอันนี้เป็นหุ่นฟางแกะแม่ลูก อ่ะผมจะวิ่งไปให้ดูรอบๆนะ ผมวิ่งให้ดูรอบๆเลย อันนี้เป็นแมวมั้ง เออคุณก็เหนื่อยไหม จะวิ่งทำไมวะ คิดว่าน่าจะขึ้นได้ ดูดิ แสบตา ผมอยู่บนจุดสูงสุด โอเคลง แค่นี้แหละขึ้นมาถ่ายรูป ฮะ ขึ้นอยู่แค่นี้แหละ ขึ้นอยู่ประมาณแค่นี้แหละไม่
ขึ้นข้างบนไม่ได้ ขึ้นไปหุ่น
ได้อยู่ ไม่กล้านั่ง ไม่กล้านั่งหุ่น นั่งหุ่นได้อยู่เหรอ ขี้เกียจถอดรองเท้า ดูครับ ดูดู ผมลงทุนถ่ายคลิปเพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับตอนนี้ ดู แค่นี้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึง แค่นี้แหละ อันนี้ถ่ายกับนก อะไรไม่รู้ครับ ป้า สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยว ผมขอพักสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมทั้งเหนื่อยทั้งหอบทั้งร้อนเสียเหลือเกิน ฮ้อนครับฮ้อนครับพี่น้อง ผมฮ้อน ถึงที่แล้ว โอเคครับ ทริปห้วยตึงเฒ่าก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของซองก้าด้วยเด้อ คลิปหน้าเจอกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจะไปไหนไม่รู้ ก็รอดูแล้วกัน บ๊ายบาย
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right.
บรรยากาศ รอบๆอีกครั้งนะครับบรรยากาศบรรยากาศ แถมให้ แถมให้
Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right.
บรรยากาศ ดีมากเลย
Yeah, I can only say that it feels right.
แถม ให้อีกแถมให้อีกนิดนึง อยากให้ดูบรรยากาศว่ะ งั้นดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันว่าเพราะว่ามันสวยจริง
That it feels right.
นะครับบรรยากาศ
Feels right.
รอบๆห้วยตึงเฒ่า
So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must.
สวย
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that.
โอเคครับปิดกล้อง แล้ว มั้ง
Ain't gotta say a word, I know what's up, you can have it all.
ไปแล้ว
Watch me whip it up. I'll admit it, you got me feeling hella love.
โอ้โห
Even when it's going down, know that we gon' live it up.
ดู ครับพี่คน มี ฉีดน้ำเลยด้วยมี
Young shot caller, always been a baller.
ม้า โอเคเลย
Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah.
ผมจะเพิ่ม เสื้อก่อนนะนี่
I won't stop charging, you go and come harder.
วิธี ที่ลำพูนนะจ๊ะไม่ใช่เที่ยว
I can see you and I, way beyond the stars, girl.
ดูครับ
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right.
เละหมดเลย
It feels right. It feels right.